ค่ะวันนี้ก็พบกับช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมนะคะ วันนี้ก็จะพาพี่หนุ่มกลับบ้านในตอนเย็นกันนะคะ ก็คือตอนกลับหนูก็จะไม่ได้ขี่นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าพี่หนุ่มจะ คล้ายกับว่าจะตกมันแล้วนะคะ
นี่
มาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้กินเยอะนะคะก็เลยใกล้จะตกมันแล้ว
วิกตีแต่เพราะ แน่เด้อนี่วิกตีแต่เพราะ นุ่ม ไอ้ประตู มองซองโยงไงมองซองโยง
คล้ายกับจะตกมันเลยนะคะ
ซองโยงคอยไอ้ชูจ้ะ จะได้ย่าไปย่าเป็นแม่
เมื่อกี้ก็เป็นเสียงสองของพี่หนุ่มนะคะ ปกติจะเป็นเสียงคำรามนะคะ
ดี
เป๊ปซี่ลาเพื่อนสิครับ เป๊ปซี่ก็ลาแล้วนะเจ้าหนุ่ม ไว้เจอกันวันหลังนะ
เป็นเรื่องธรรมดา โอ้ก็ให้ไปดูช้างให้คุณปู ให้ไปดูช้างคุณปูครับคุณปูยังไม่มา
เดี๋ยววันนี้ก็จะให้พี่หนุ่มโชว์ความสามารถก่อน ขึ้นไปโคกนะคะ ตอนก่อนขึ้นกลับบ้านนะคะ ก็คือคุณปู่เกตจะให้พี่หนุ่มชูตบอลนะคะก็พี่หนุ่มจะเป็น
ครับ
เมื่อก่อนพี่หนุ่มจะแม่นมากเลยนะคะปาโป่งกับชุดบอลแล้วก็
ว่าเยอะ
ปาคนนะคะ จะแม่นมากเลย
เต็มโมกล่ะ
นี่ก็ไม่ได้ชูตบอลแล้วก็ปาโป่งมานานแล้วนะคะ แล้วก็นิสัยเก่าพี่หนุ่มก็เมื่อก่อนเขาจะชอบโยนคนนะคะ
โอ้ไม่ได้เต็มโมกไป
แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้โยนแล้ว ไม่โยนแล้วนะคะ
อานุสันจุเนี่ย
คือ เปลี่ยนนิสัยหมดเลยนะคะ ไม่ได้โยนคนแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะปาแม่นเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ
ก็ให้ไปดิ้งโมไปที่บางจูแล้วดูเนี่ย
อย่างเมื่อก่อนนี่นะคะ เขาจะชอบโยนหัวสับปะรดนะคะ เฉียดหัวคนเลยค่ะ ถือว่าแม่นมากเลยนะคะ แต่เวลาคุณพ่ออยู่เขาจะไม่โยนนะคะ แต่ถ้าคุณพ่อไม่อยู่นี่คือ บนหลังคานี่มีแต่ หัวสับปะรดนะคะ ใครเดินผ่านมาก็หัวสับปะรดค่ะ นี่แล้วก็มาดูความสามารถของพี่หนุ่มกัน ที่จริงพี่หนุ่มก็มีความสามารถเยอะนะคะ คุณพ่อเคยพาพี่หนุ่มทำนะคะ หนูก็เห็นนะคะ เต้นยกล้อนะคะ
ไปนอนจู่แล้ว
เล่นฟุตบอล แล้วก็ชูตบอลนะคะ ปาลูกโป่งค่ะ เพราะว่าพี่หนุ่มเป็นช้างแสนรู้นะคะ ก่อนที่จะมาอยู่กับ ครอบครัวหนูนะคะ ก็พี่หนุ่มเคยอยู่ที่ สวนนงนุชนะคะ เป็น ช้างแสดงค่ะ
ตามเขาด้วย
อย่างงานช้างทุกๆปีนะคะ พี่หนุ่มก็จะเข้าไปร่วมนะคะ ตอนที่คุณพ่ออยู่นะคะ ตอนที่ยังไม่ได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ พี่หนุ่มก็จะไปร่วมงานช้างก็จะไปแสดงนะคะ แสดงยกล้อนะคะ หลายๆอย่างเลยนะคะ ต่อไปก็เดี๋ยวคุณแม่เฮ้ยคุณแม่วันนี้คุณแม่เป็นคนขี่นะคะ เผลอแป๊บเดียวขึ้นไปอยู่บนบ้านแล้วนะคะ เตรียมตัวขึ้นนะคะ
ตามองขี่มอเตอร์ไซค์บ่ที่ไหนให้บ่ตา
ก็มอไซค์ให้เกิด
อันนี้คุณแม่ก็ได้ขี่นะคะ หนูก็ไม่ได้ขี่เพราะว่า ถ้าหนูขี่แล้วพี่หนุ่มเขาก็ไม่ได้เดิน แรงนะคะ เขาเดินค่อยๆนะคะ รีบเดินรีบถึงนะคะ เพราะว่าจะค่ำแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดักรอข้างหน้าเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เราก็ รอน้าขันก่อนนะคะ โชเฟอร์ขับรถให้หนูนะคะ นี่นะคะ นี่นั่ง ต่อไปแล้วก็ไปถ่าย แล้วเราก็จะขี่รถไปกับคุณปู่รุนนะคะ ก็จะไปดักถ่ายข้างหน้าอยู่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะคะ พี่หนุ่มก็เดินโยกมากเลยนะคะวันนี้ คุณแม่ก็ได้ขี่พี่หนุ่มเป็น ประมาณครั้งที่2ครั้งที่3นะคะ ในชีวิตเลยนะคะ เพิ่งได้ขี่ก็คืออยู่ด้วยกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเพิ่งได้ขี่ ปกติก็จะมีแต่หนูขี่นะคะ ในบ้านนะคะกับคุณพ่อ น้องวดี้ก็ไม่เคยขี่พี่หนุ่มนะคะ จะขี่แต่ คุณปู่ทองใบนะคะ วันนี้ก็เดินแบบสง่านะคะ เดินโยกมากเลยนะคะเนี่ย คุณแม่ก็น่าจะ เดินไปเรื่อยๆก็จะเจ็บเอวนะคะ เพราะว่าข้างบนนะคะสายมากเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะคุณแม่ คุณแม่ชอบนะคะ ตั้งแต่ได้ขึ้นขี่นี้ก็คือติดใจมากเลยนะคะ อยากขี่ตลอดนะคะ จะชอบแย่งกับลูกนะคะ ก็ใกล้จะถึงสระการบินไทยแล้วนะคะ ก็เดินเร็วมากเลยนะคะ น่าจะไม่เกิน 15 นาทีก็น่าจะถึงบ้านแล้วนะคะ
30 นาทีนี่แหละ
30แล้วค่ะ ประมาณ 30 นาทีก็น่าจะถึงนะคะ ก็ไกลเหมือนกันนะคะ
3 โล
จากข้างล่างไปข้างบนนะคะ
ครึ่งชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณ3 โลได้ใช่ไหมคะจาก
3 โล
บ้านพี่เป๊ปซี่ไปบ้านพี่หนุ่ม
ชั่วโมงครึ่ง
พี่หนุ่มครับ เราก็จะ ไปหาพี่คำน้อยกันนะคะ พี่คำน้อยป่านนี้น่าจะคิดถึงพี่หนุ่มแล้วพี่หนุ่มไปไหนมันไอเจ้าหนุ่มไปไหนเอ่ยเมื่อไหร่จะมานะคะ ไปกันเลยนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็ มาถึงบ้าน20หลังมาถึงบ้านของพี่หนุ่มแล้วนะคะ
ช่วยแล้ว
ก็
ระวัง
นั่งช้างมาจากบ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ แล้วก็
ของ
มาไกลพอสมควรค่ะหลายกิโลอยู่ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณนักขันนะคะ ขอขอบคุณคุณพ่อลุนแล้วก็คุณปูเกตแล้วก็ อีกหลายๆท่านนะคะ ที่มาช่วยพาพี่หนุ่มกลับบ้านนะคะ
เพราะว่าโอ้คุณตาบอกว่ามีบ่อน้ำมันอยู่แค่บ่อเดียวยังไม่รวยครับต้องมีทั้ง3บ่อนะครับถึงจะรวย
มันมีสองบ่อแล้ว
มีสองบ่อที่ไหนครับ
ไอ้สีดอท่าตูม
ที่รอท่าตูมได้เชือกหนึ่งดี
คำน้อย
บอกว่ามี
ออกหลายบ่อยิ่งจน
โอ้ออกลายโบยิ่ง
ยังครับ
ยังใช่ไหม
ก็
ยังครับ
ขอขอบคุณนาขันนะคะที่พาพี่หนุ่มนะคะไปค้างอยู่ที่บ้านพี่เป๊ปซี่นะคะ
วันขันบอกว่ายังไม่อยากรวยนะครับแค่นี้ก็พอแล้วใช่ไหมครับ ครับยังไงก็ฝากปฏิทินของเราด้วยนะครับยังไง
กี่คืนห้างุน
2 คืนค่ะ
ก็ฝากปฏิทิน
2 คืนค่ะ2คืน
2 คืน 2 คืน
โครงการของเราด้วยนะครับใน
2 วันค่ะ
ค่ะ
โครงการสร้างโรงพักช้างนะครับ
ไปมาแล้ว
ให้กับน้องช้างในซุ้มพลายแสน
ถือหอกใกล้ไม่ได้นะคะ
และขอขอบคุณ FC นะคะ ที่ช่วยค่าอาหารค่าสับปะรดเรามานะคะ
หรือว่า ต้องการช้างให้งานก็ติดต่อเลยนะครับตรงนี้ว่างนะครับช้างเราไม่ตกมันนะครับเพราะว่าเรายังไม่มีบ่อน้ำมันสักบ่อเลยนะครับ
ตอนที่ไลฟ์สด
นี่คุณแม่นะคะกำลังจะได้บ่อน้ำมัน2บ่อนะคะคือ
สุขอยู่สุขใจนะครับยิ้มน้อยยิ้มใหญ่
พี่หนุ่มกับพี่โก้ตอนนี้พี่โก้แน่นอนแล้วนะคะว่า1บ่อพี่หนุ่มก็รู้สึกว่าใกล้แล้วนะคะใกล้แล้วเพราะว่าลงไปอยู่ข้างล่างก็ได้กินอาหารเยอะนะคะก็เลยสมบูรณ์ยิ่งสมบูรณ์ก็ยิ่งจะตกมันนะคะ
ใกล้แล้วเนาะ
ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรา แบ่งอาหารให้เขาแบบ พอกินนะคะไม่ให้ตกมันนี่เราก็ได้นะคะแต่ว่า น่าจะ ดูอาหารตรงนี้นะคะน่าจะตกแน่นอนค่ะ
ค่ะ
เพราะอาการเริ่มมาแล้วกลิ่นก็เริ่มมีแล้วค่ะกลิ่นตัว
เนี่ยจะไม่ให้ตาเกาะเข้มเถอะ
เวลาเยี่ยวก็
กินคล้ายๆอะไรองุ่น
จะ
ครับฝากติดตาม
ถามน้าหมายเลยค่ะเพราะว่าน้าหมายเขาจะรู้
กินคล้ายๆขี้ไก่เนาะ
ใช่ครับ
กินตกมัน
กินของชุบ เพราะว่าผมรถแล้ว ตาม
ใกล้จะตกมันแล้วพี่หนุ่ม
วันที่12จะได้ไปร่วมงานบวชของพี่เสือหรือเปล่านี่
มาเลยครับมาเลยไปพร้อมกัน
ไปอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าตกมันก็ไม่ได้ไปนะคะ
โอ้สงสัยไม่ตกหรอกครับ
อันตรายนะคะถ้าไม่ตก ก็ภาวนาให้พี่หนุ่มตกหลังวันที่12นะคะจะได้ไปช่วยงานพี่เสือด้วยนะคะ
ค่ะ จะได้ไปทำบุญนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าพี่เสือเขาก็ช่วยเหลือครอบครัวพี่หนุ่มสุรินทร์มาโดยตลอดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่คุณพ่ออยู่ แล้วก็จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ
ค่ะ
ว่าวันที่ 12 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ บวชแต่พี่เสือเหรอคะคุณแม่
ใช่ บวชแต่พี่เสือ
เดี๋ยวเราก็มาภาวนาพี่หนุ่มตกหลังวันที่ 12 นะคะ
แล้วมีอีกเรื่องเราจะพาพี่ชายน้อยลองให้พี่ชายน้อยนอน
พี่คำน้อยค่ะ
พี่คำน้อยนอนดู แต่เราจะไปนอนใกล้ๆโรงพยาบาล เพราะว่าที่โรงพยาบาล มีเนินดินให้พี่ชายน้อยนอนพิง จะได้ลุกง่ายๆ
ค่ะ แล้วก็
สำ หรับซองนะคะที่ คุณแม่ FC คุณพ่อ FC ช่วยมานะคะ ก็คือรายได้ทั้งหมดนะคะ รายรับทั้งหมด 12,000 คะแนนนะคะ ทั้งจำหน่ายปฏิทินทั้ง
ก็คือ
สมทบมานะคะ
งบทำซองนี่กี่บาทคะ
งบทำซองเยอะค่ะ
ประมาณกี่คะแนนคะ
ค่าเหล็ก 9,000 คะแนน 9,500 คะแนน
ก็ค่าช่าง
ค่าช่าง 4,000 ค่าอุปกรณ์อีก 4,000
รวมกลายเป็น
18,000 17,000
ค่ะประมาณ 17,000
17,000 บวกค่าสายพานอีก 6,000
กลายเป็น 10,000
20,000 สิ
เออใช่ค่ะ 20,000 20,000 กว่าๆนะคะ ก็คือ คะแนนก็ยังไม่ครบนะคะ ก็คือ
ไม่เป็นไรค่ะ ส่วนที่เหลือเราก็
เราจะ ขายนะคะจำหน่ายปฏิทินนะคะ
ใช่ค่ะ
ใบละกี่บาทคะ
ใบละ 69 บาทค่ะ
ใบละ 69 บาทค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นทุนในการทำคลอดพี่ชายน้อยนะคะ แล้วก็ จะจ่ายค่าโรงพยาบาลพี่ชายน้อยด้วยนะคะ
ค่าโรงพยาบาลยังไม่ได้จ่ายนะคะ เพราะว่ารอเอกสารทางโรงพยาบาลอยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
เอกสารโรงพยาบาลยังไม่เสร็จนะคะ ก็เลยยังไม่ได้จ่ายนะคะ ก็ต้องขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ที่ช่วย สนับสนุน
ถ้าหาก
ค่าซองและค่าโรงพยาบาลของพี่ชายน้อยนะคะ รวมทั้งสิ้น 12,000 คะแนนนะคะ
FC ท่านใดต้องการช่วยเหลือเพิ่มเติมนะคะก็สามารถทัก ID LINE คุณแม่ได้นะคะ
ค่ะ
ก็รายละเอียดก็จะอยู่ใต้ คลิปนะคะ ก็จะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ
ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ จบแล้ววงุน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม ให้ช่องพลายหนุ่มสุรินทร์สีดอท่าตูมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ